สวัสดีครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องมือช่างสุดคุ้มสักตัวนะครับ วันนี้ผมแนะนำของ Ingco นะครับ ซื้อไว้ติดบ้านประจำบ้านนะครับ อันนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับ เห็นว่าสุดคุ้มดีก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นเซตสำหรับงานไฟฟ้านะครับ ราคาไม่แพงเซตสุดคุ้มครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยครับว่าข้างในนี่มีอะไรกันบ้างนะครับ กล่องจะเป็นกล่องกระดาษ นี่นะครับ แกะออกมาข้างในก็จะเป็น เซต เป็นกล่องพลาสติก คล้ายๆพวกทีสแต็กครับ ประกอบสามารถเอามาเรียงต่อกันได้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่า จะมีสองชั้น ปึ๊บ จะเป็นตามรูปนี่ อ่า เดี๋ยวมาดูกล่องแรกกันนะครับ กล่องแรกก็จะเป็น อ่า พวกครีม ครีมอะไร ตัดสายไฟ ไขควงวัดไฟ มีดปอกสายไฟนะครับ พวกครีมย้ำต่างๆ แล้วเรามาดูกันครับ มาดูงานนะครับ งานค่อนข้างดีนะครับ ตรงนี้เป็นแคมมิเตอร์นะครับ ก็จะวัดได้ทั่วไปครับ วัดได้ ฟังก์ชันไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็สามารถใช้งานทั่วไปได้ วัดไฟไม่เกิน สองร้อย แอมป์ครับ งานพลาสติกค่อนข้างดีเลยครับ แคมมิเตอร์ ต่อไปมาเป็นดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน วัดค่าต่างปกติ ที่ใช้กันทั่วไปครับ แต่ฟังก์ชันอาจจะไม่ไม่มากนะครับ ก็ตามราคา แต่ก็ใช้งานทั่วไปก็เหมาะอยู่สำหรับผู้เริ่มต้นนี้ ผมว่าใช้ดีเลยครับ อ่า ต่อมาก็จะเป็นพวกไขควงวัดไฟ อันนี้ก็ทั่วไปครับ วัดไฟ อ่า มาดูครีมกันบ้างนะครับ ครีมก็งานค่อนข้างดีเลยนะครับ ใช้ได้เลย จะมีล็อกตรงนี้ปึ๊บ อ่า ถือว่า เกรดถือว่าค่อนข้างใช้ได้ครับ ดีเลยล่ะครับ มาดูกรรไกรตัดตัวนี้กันบ้าง พลาสติก ผมว่าดีเลยนะ ใช้ดีเลย งาน นี่ครับ ตรงนี้ก็สกรีนโลโก้ Ingco มาด้วย ใช้ดี ตัวนี้จะเป็นมีด ปอกสายเคเบิล ความหนานี่ก็ใช้ได้นะครับ งานวัสดุพลาสติกนี้ เนียบเลยครับจับถนัดมือ โอเคเลยครับ ก็จะมีเทปพันสายไฟ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัวสาย ให้ต่อกับแคมป์แล้วก็ ตัวดิจิตอลมัลติมิเตอร์ แถมถ่านให้นะครับ ถ่านให้มาสี่ก้อน อืม ครบเลยตัวนี้ อ่าหนึ่งกล่องละ แล้วมาดูอีกหนึ่งกล่อง อีกกล่องก็จะเป็นตัวชุด ครีมกับไขควงต่างๆนะครับ มาดูกัน ตอนนี้ก็เจอไขควงรถไฟอีกหนึ่งตัว อันนี้ก็ งานทั่วไปครับ น่าจะตัวประมาณ ยี่สิบบาทหรือสามสิบบาท มาดูพวกงานครีมนะครับ งานครีมนี่ ดูดีเลยครับ พลาสติกอย่างหนาครับหุ้มอย่างดีหุ้มกันฉนวนนี่ ช่างไฟน่าจะชอบ จับถนัดมือครับ ตัวใหญ่ แล้วมาดูครีมตัวนี้เป็นครีมปากจิ้งจกครับ งานวัสดุดีเลยครับ อันนี้ครีมตัด หนาจริงพลาสติก หุ้มมา หุ้มฉนวนมาอย่างดีแล้วครับ เหมาะมากเลยผู้เริ่มต้นนี่ หรือจะซื้อหรือช่างไฟมืออาชีพก็ใช้ได้นะครับดูแล้วงานดีมาก ไขควง ไขควงนี่ให้มาทั้งหมดห้าตัวนะครับ ปากแบนปากแฉก รู้สึกว่าตรงปลายเหมือนจะเป็นแม่เหล็กนะเดี๋ยวผมลองหาอะไรมาเทสให้ดู เดี๋ยวผมลองเอาน็อตเทสให้ดู โอ้เป็นปลายแม่เหล็กเลยครับ ถือว่าดีเลย โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับคลิปสั้นๆไม่ยาวมาก แล้วอีก option หนึ่งคือผมชอบที่ตัวกล่องมันนะ ตัวกล่องนี่ผมเช็คก็ราคาร้อยกว่าบาทแล้วครับประมาณร้อยหกสิบ มันจะมีสลัก สามารถให้มัน ต่อกันได้ครับนี่มันก็จะต่อกัน ใส่ปุ๊บมันก็จะล็อกนี้ เป็นสองชั้นอย่างนี้ ถ้าเราซื้อกล่องเปล่ามาแล้วก็มาสามารถเรียงต่อกันได้ นะครับ อันนี้ใส่กระดาษ คล้ายๆพวก T-Stack ครับ แต่นี่ก็เป็นกล่องเก็บเครื่องมือ พวกน็อต พวกคีมประแจอะไร ถือว่าดีเลยครับ คราวนี้ครับมาดูที่ราคากันครับ ชุดตัวนี้นะครับ Ingco ingco comboset เนี่ยครับ สิบหก พี ซี เอส เนี่ยครับ ราคาอยู่ที่ ถ้าเป็นร้านไอ้ร้านมอที่ช้อปปิ้งครับ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด แต่บางร้านก็ขายประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ แล้วแต่เพื่อนๆลองเลือกดูนะครับ ใช้โค้ดใน Shopee ก็จะเหลือประมาณ บางร้านก็ถ้าเป็นร้านมอจะเหลือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หรือว่าบางร้านก็เหลือ หนึ่งพันสองร้อย ครับ ต้องลองหาดู เดี๋ยวผมจะลองเอ่อทิ้งร้านร้านที่ผมซื้อมาครับ เป็นร้านมอ ผมได้มาราคารวมส่วนลดแล้วเหลือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่น นี่ครับ น่าใช้มากครับ combo set มีตัวกล่อง ไขควงสองนะครับ ตามนี้เลย โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับชมคลิปนะครับ ไว้พบกันใหม่ครับ ถ้ามีสิ่ง เครื่องมือคุ้มค่าคุ้มราคาก็จะมาแนะนำกันดีนะครับ ขอบคุณครับ